สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามเลขน้องไอติมพี่น้อง น้องไอติมเขียนเลขให้ตาพี่น้อง3ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องมาเขียนให้ตัวใดไปเลยค่ะ อ๋อก็ยิ้มหวานแท้ไอติม
ไม่มาหาน้องไอติมนานแล้วหวัดดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
<laughs> เป็นงานคักเนาะ
สุดยอดมากเป็นงานค่ะพี่น้องโอ้ย ยามใดสิปิดเทอม
วันไหนแล้วก็เจอยังไม่ได้
อืม
เออ20 21
20
ใกล้ปิดเทอมแล้ว บ่ได้มาหาน้องไอติมเป็นปีแล้วเด้อพี่น้องแม่นบ่แม่น้องดาดา
เป็นปีแล้วมั้งนะ แม่นแนนเป็นปีแล้วจ้ะ
ตั้งแต่ ถ้าจำบ่ผิดปลายปี
น้องไอติมก็เคยได้เงิน FC เนาะตั้ง
ต้น
หลายบาทอยู่
ต้น ต้นปี67นะก็บ่ได้มาอีกเลย
จนน้องไอติมโตเป็นสาวแล้ว <laughs>
แม่บอมไปไสลูก
แม่ไปทำงานที่โรงอวน
แม่ไปทำงานที่โรงอวน แม่ได้เฮ็ดโอบ่ บ่ได้เฮ็ดโอ ตอนเย็นๆก็มาแม่นบ่ลูก ไปได้จักมื้อแล้ว ไปได้พออาทิตย์ไป
ไปสักพักแล้วเด้อ
เขาจะ
ไปสักพักแล้วเนาะเพราะว่าตั้งแต่เขาเจ้าเลิกให้เฮ็ดอัน
บ่ให้เอาอวนมามัดข้างนอกต้องไปมัดข้างใน
แม่นแม่นจ้ะ แม่นจ้ะ เจ้าก็เลยให้เขาโรงงานไหมจ้ะ
จะต้องหาให้น้อง
ไอติมอยู่มอยู่อนุบาลไหนแล้วเนี่ย
อนุบาล3
อนุบาล3โอ้ปีหน้าก็ป.1แล้วตัวเนี่ย
เป็นตาเรียนหนังสือเก่ง
เป็นสาวแล้วพี่น้องมาบ่เนี่ย
บ่ได้มาถามโดนเลยอยากมาถามเลขน้องไอติม งวดวันที่16 มีนาคม 2568เลขสิออกตัวใดเนาะ เดี๋ยวนี้ได้เขียนเลขให้แม่บอมบ่ลูก เขียนอยู่บ่งวดนี้เขียนไว้ไส
เขียนใน บนรถตาชน
บนรถตาชนจำได้ไหมเลขอะไร หนูจำได้แล้วลูก
รถตาชนใด
ตามันเด้
อยู่ไสบัดนี้
ตาเพิ่นน่ะ รถ
รถไปไหนแล้วลูก
ตาไปไหนลูก
จะไปตีไก่
อ๋อตาไปตีไก่ตาเอารถไปด้วย
มันเป็นรถมอไซค์หรือรถกระบะ
กระบะ
แล้วหนูจำได้ไหมเลขอะไร
679
มันมีแค่3ตัวเหรอลูก เลขรถน่ะ
เพิ่นเขียนเด้ เพิ่นว่าเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นเอาไว้บนรถตาแม่นบ่ลูก
อ๋อเขียนเลขไว้เอาไว้หน้ารถเลยเหรอ เอาไว้ให้ใครตรงนั้นน่ะแล้วบอกตาไหมว่าหนูเขียนเลขไว้ให้อ่ะ
บอก
แล้วตาเห็นไหม เขียนไว้ตั้งแต่วันไหน
นานแล้วจำไม่ได้แล้ว
ของงวดนี้เนาะ
ตาซื้อลอตเตอรี่ยัง
ไม่รู้
ไม่รู้
เพราะว่าไม่ได้ไปดู
เพิ่นมักจะเขียนไว้เด้อตอนนั้นเพิ่นเขียนไว้หลังตู้เย็นแม่เพิ่นบ่เห็นเลขออกแล้วจังเห็นพี่น้องตอนที่มันออก44แม่น้องณดาบ่ทันเฮ็ดคลิป
<laughs>
เขียนไว้ตัวใดก็ลูกอยู่หลังอยู่หน้ารถ
679
โอ้เพิ่นยังจำได้เนาะ
ยังจำได้
อยากให้ลองเบิ่งว่าสิจำได้บ่พี่น้องเพิ่นก็ยัง679เด้เพิ่นว่า แม่นบ่ลูก เอาเพิ่นเขียนเก่าแล้วบ่เนี่ย
679
มีสองตัวบ่ลูก มีไหมมีสองตัวไหม อ๋อมีแค่นี้ให้ตัดเอาเนาะให้ FC ตัดเอาเนาะลูกเนาะ
มีแค่นี้บ่ ถูกไหม
FC ตัดเอาเลยเพิ่นว่า
679มันก็สิเป็น67
อีหลาบ่หนาวติลูก
หนาว
69
ฝนตกนะเนี่ยอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเอ้ยฝนตก
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ทั้งตกทั้งลม
เพิ่นเขียนใส่กระดาษเอาไว้หน้ารถให้ตาเพิ่นตาเพิ่นบ่ค่อยมักเลขเด้เนาะตาเก่าเนาะเพิ่นจะมัก
จ้ะ บ่ค่อยซื้อเพิ่นสิมักแต่ตีไก่หรือเพิ่นสิสาน
ไก่
นี่ก็เฮ็ดเป็นธุรกิจบ้านไหมจ้ะนี่ สานหยังแล้วสุ่มไก่บ่จ้ะ
ซุ่มไก่
ไอติมไม่ได้เข้าบ้านใหญ่เลยลูก ไม่ได้เข้าไปเล่นบ้านใหญ่เลย
ตอนขึ้นรถรับส่งจากมาโรงเรียนถึงจะได้เล่น
อ๋อทุกวันนี้หนูนั่งรถรับส่งนักเรียนเหรอลูกอ๋อ
น้องไอติมเพิ่นว่าเพิ่นเขียนเลขไว้หน้ารถไว้ให้ตาชนนะคะ เอาไว้หน้ารถเขียนไว้เพิ่นจำได้เขียนไว้หลายมื้อแล้วถามเพิ่นเพิ่นก็ยืนยันคำเก่าว่าเป็น679นะคะเขียนไว้แค่3ตัวหางเดียวแม่นบ่ เขียนไว้ส่ำนี้แม่นบ่ลูก นะคะเพิ่นยังยืนยันคำเก่าอยู่เนาะ เขียนไว้แค่679ตัดให้67 69 79นะคะ แต่ก่อนหน้านี้น้องไอติมนนทิยามาสัมภาษณ์นี่มักจะให้เพิ่นชี้ สลากกินแบ่งเนาะ ถ้ามีคนมาขายสลากกินแบ่งนี่สิให้เพิ่นชี้นะคะ จะออกตัวไหนเพิ่นสิดึงให้นะคะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไปสัมภาษณ์เพิ่น
ถูกใจ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นชี้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิให้ชี้เดี๋ยวยายสิวางลงกับพื้นให้น้องไอติมชี้มันจะออกตัวใด
แล้วมักตัวได้ลูกนี่ ตัวได้จะออก
ชี้ให้แน่ เขียนถูกบ่
ตัวไหนมันจะออก16 มีนาคมเนี่ย อ๋อ79
479เด้อพี่น้อง
อะไร
479
สรุปว่าเน้น79
เป็นไร หนาไม่ตอบ
อีพ่อเห็นยังลูกอีพ่อ
ทำสุ่มไปส่งเขา
เออทำชุมอ๋อ
ทำซุมไก่
ทำชุมไก่ไปส่งเขานะ
ไปส่งที่ไหน
ส่งที่ไหนพี่โต้
น้องกับอ้ายคนละหุ่นเด้อพี่น้องอ้ายเพิ่นสมบูรณ์
<laughs> บางทีก็เห็นไปโน่นแถว
นะคะ
อันแถวหยังเกาะเพิ่นว่า
เพิ่นซี้ให้ 79นะคะ ให้เพิ่นซี้ว่าเลขจะอยู่ในนี้ตัดให้แล้วมี3คู่จะออกตัวใดเพิ่นซี้79นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้นะ ซี้ประจำคือซี้สลากกินแบ่งนะคะ อ๋อน้องไอติม ซี้ให้แล้ว79หางเดียวนะคะ
พี่โต้เอาน้องหมาไปเก็บหรอ
มามีเป็นสาวแล้วปีหน้าก็เป็นสาวแล้ว <laughs> กินข้าวกับอะไรไอติมวันนี้
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าปาทิโทเดี๋ยวลดหุ่นนะลูก <laughs> นี่แม่หมอบ่อยู่เหงาบ่
อืม
เพิ่นบ่ให้เอาเด็กน้อยไปนำเด้เนาะ
อืม
บ่ให้เอาเด็กน้อยไปทำงานนำนะอยู่โรงงานก็เจ้าห้าม ก็เลยต้องอยู่บ้านกับพ่อเพิ่นนะคะ ให้ FC โชคดีนำเด้อ น้องไอติม ถ้า FC โชคดีเพิ่นจั่งสิฝากเงินมาให้ค่าขนมเด้อลูกเด้อ เพิ่นจะเป็นคนง่ายๆ <laughs> พยักหน้าอย่างเดียว มาโดยบังเอิญบ่คิดว่าสิเห็นเพิ่นเนาะ
แม่นจะบ่คิดว่าเพิ่นสิอยู่บ้านซะแล้วพี่น้อง
บ่ค่อยเห็นเพิ่นง่ายๆนะคะสรุปแนวทางของน้องไอติมหางเดียวนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นเขียนเลขไว้หน้ารถเราก็เลยมาสัมภาษณ์เพิ่นก็ยังยืนยันคำเก่าอยู่ว่าเพิ่นเขียนไว้หน้ารถ เป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะให้ FC พิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณที่ให้การติดตามขอบคุณ สำหรับ FC ที่ดูจนจบคลิปนะคะ
กันขอ